แนะนำวิศวกรรมแต่ละสาขาในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี 1. วิศวกรรมไฟฟ้า ศึกษาการออกแบบและควบคุมระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เช่นระบบพลังงาน ระบบสื่อสาร และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ 2. วิศวกรรมเครื่องกล เน้นการออกแบบผลิต และดูแลระบบเครื่องจักรกลเครื่องมือ และระบบพลังงาน 3. วิศวกรรมโยธา เกี่ยวกับการวางแผน ออกแบบ และก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนนสะพาน อาคาร และระบบน้ำ 4. วิศวกรรมอุตสาหการ มุ่งเน้นการบริหารจัดการระบบการผลิต และการปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด 5. วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ศึกษาเทคโนโลยีและวิธีการป้องกัน รักษา และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน 6. วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เรียนรู้การพัฒนาซอฟต์แวร์ ระบบคอมพิวเตอร์ และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาทางเทคนิคต่างๆ 7. วิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์และระบบอัตโนมัติ ผสมผสานวิศวกรรมเครื่องกลไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ เพื่อออกแบบและสร้างระบบอัตโนมัติ เช่น หุ่นยนต์และระบบควบคุมอัจฉริยะ วิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ AI เน้นการพัฒนาระบบที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ เช่น การเรียนรู้ของเครื่อง การประมวลผลภาพ และระบบอัตโนมัติที่ชาญฉลาด เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรม